สวัสดีครับเฒ่าแต่แขวแต่แอวยังหนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่พี้ครับ อยู่ต่างจังหวัดพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้สามทิดมาต่างจังหวัดพี่น้อง มาสุรินทร์ครับ มางานขาวดำนั่นแหละครับ ก็คือที่สามทิดได้บอกพี่บอกน้องเฮาไปคลิปหมู่บ้านนี่แหละครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เวลาแล้วครับ เพราะว่าทางหมู่บ้านเพิ่นมีกิจกรรมสองอย่างครับมื้อนี้ ทั้งงานทำบุญร้อยวัน ทั้งงานนั่นฌาปนกิจครับ มันก็เลยสายจังหน่อย สามทิดก็ออกบ้านมาตั้งแต่ตี 3 พุ้นแล้วครับ ตี 3 ของเมื่อคืนนะครับ มาฮอดพี้ก็ประมาณ 7 โมงครับ 7 โมงเช้า ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณบ่ายโมงพี่น้อง บ่ายโมงกว่า ตอนนี้แขกก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ ก็กำลังพักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่ รอเวลาตั้งแต่พระสงฆ์เพิ่นมาเนาะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่งานร้อยวันอยู่ มื้อนี้ก็มีมหรสพนะครับ ทางประเพณีทางเพิ่นครับ บ่คือทางบ้านสามทิด เพิ่นก็สิมีมหรสพมาสมโภชกระดูกนะครับ นี่เป็นหนังครับ เป็นหนังกลางแปลง นี่ครับบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นศาลาพักญาติ หม่องที่จูดสิเผาศพก็อยู่พุ้นนะครับ มากับลูกสาวครับ เอาลูกสาวหวัดดีหน่อย นี่ นี่ลูกสาวสามทิดครับ นี่ครับ บรรยากาศในงาน ร่มครับ ทางพี้ร่ม แดดอยู่แต่ว่าร่ม ร่มไปทางหนาวพุ้นล่ะครับ บ่ฮ้อน ไคอยู่ครับ มันอากาศบ่ฮ้อน ถึงว่ามันสิแดดกะยา สิเย็นกว่าทางขอนแก่นบ้านสามทิดอยู่
หัวเราะอะไร
ครับ ตอนนี้ก็สิได้เวลาแล้วครับ ทางพระคุณเจ้า แล้วก็ประธานในพิธีคือกำนัน แล้วก็ทางผู้นำหมู่บ้านนะครับ ทางฝ่ายปกครองเพิ่นก็มาแล้วครับ พระคุณเจ้าก็มาแล้วครับ ก็สิได้พิธีก็ใกล้สิเริ่มแล้วครับ ได้เวลาแล้ว ก็สิเป็นการสวดมาติกาก่อนครับ คือร่างไร้วิญญาณหรือว่าศพนี่เพิ่นเอามาไว้วัดเลยครับ ตั้งแต่มื้อแรกเลยครับ เพื่อความสะดวกสบายของแขกที่มาร่วมงานเนาะครับ เพิ่นเอามาไว้วัดเลยครับ เพราะว่าสิเป็นการเดินทางหรือว่าหม่องอยู่หม่องเซา หม่องน้ำหม่องในครับ ประเพณีทางเพิ่น ใกล้สิได้เวลาแล้วครับ นะครับ
มีการขยับขยาย
ส่วนทางมหรสพเฮาก็กำลัง
ต่อเติมศาลานะครับให้มีความกว้าง
ตั้งจอตั้งหยังอยู่ครับ ใก
เพิ่มมากขึ้น
ล้สิแล้วแล้ว
ก็เรียนเชิญนะครับก็เรียนเชิญนะครับ ซึ่งก็ตามเวลา
ตอนนี้ก็สิสวดมาติกาบังสุกุลก่อนครับ
ที่ เราได้ นัดหมายกันไว้นะครับก็คือเวลา
จังสิเคลื่อนย้ายศพเนาะครับขึ้นไปสู่เมรุนะครับ
15 นาฬิกา บ่าย 3 โมงนะครับก็จะมีการเคลื่อนศพ
ประเพณีแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันพี่น้อง
ในพื้นที่ของ
แขกก็ทยอยมาเรื่อยๆอยู่ครับ
วัด ก็มีงานถึง2งานด้วยกัน กับงานทำบุญครบ100 วัน
เพราะว่ามันติดงาน100 วันเนาะครับ
ทางคณะเจ้าภาพ
ตามที่โฆษกเพิ่นได้ประกาศไป
ก็ได้ เตรียมงานหรือว่าได้เตรียมงานได้
เพิ่นได้เตรียมไว้แล้วงาน100 วันก็ได้ครับแล้วก็มันก็มา
นิมนต์พระสงฆ์ ได้บอกแขก นะครับก็
สมทบกันท่วมกันครับ
มี2งานนะครับซึ่งงานศพ
งานฌาปนกิจพอดีครับ
นะครับก็ไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับความตายไม่มีใคร
ครับหลังจากพิธีทางสงฆ์แล้วนะครับได้สวดมาติกาบังสุกุลแล้ว ทางลูกหลาน ญาติได้ขอขมาศพแล้ว บัดนี้ก็จะได้เคลื่อนย้ายศพนะครับเคลื่อนย้ายศพขึ้นสู่เมรุ ก่อนเสียวขึ้นสู่เมรุก็สิวน3 รอบก่อนครับ ครับกำลังนำร่างที่ไร้วิญญาณขึ้นรถครับ เพื่อสิ เคลื่อนย้าย ไปมานะครับพาไป
ครับเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ การเรียนศพ นะครับรอบเมรุ ทางรถเลย
ไปจับดิไปจับกับแม่นู่นไป จับกับแม่ทันไป ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
ค่อยๆย่าง เดินให้เร็วนี่เดินเดินมา
ครับก็ครบเป็นที่เรียบร้อยครับ3 รอบ เคลื่อนย้ายศพ รอบเมรุเนาะครับ
นำไปปรับปรุงและแก้ไข
ครับพิธีการทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็เป็นการวางดอกไม้จันทร์
นะครับในลำดับต่อไป สำหรับโอกาสนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เป็น การส่งดวงวิญญาณส่งคุณยายเป็นเทื่อสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวสามทิศที่พาพี่พาน้องขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ครับแขกหลายครับแขกเรือหลายอีหลี
ขออนุญาตนำเรียน ท่านคณะเจ้าภาพนะครับและท่านผู้มีเกียรติ
ลูกหลานเราหลายครับ
คุณแม่จันนะครับสมจันทร์
โอ้แขกหลายครับ แขกมางานหลายมือนี่ ครับ กะส่งวิญญาณของคุณยายนะครับ เป็นเทื่อสุดท้ายแล้วครับ ขึ้นสู่สวรรค์แล้ว หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นครับ ใหญ่กับใหญ่ได้ครับ แต่บ่มีผู้ใดใหญ่เกินอันนี้ได้ครับ ใหญ่เกินหีบศพได้นะครับ ก็ขอให้คุณยายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ขึ้นไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ สามทิดก็ได้มาส่งคุณยายเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วครับ พาพี่พาน้องมาส่งคุณยายแล้วเนาะครับเนาะ ถึงสิเดินทางมาไกลกะอย่า แต่เฮาก็ต้องมาครับ วาระสุดท้ายนะครับ บ่มีผู้ใดหนีพ้นครับ เอาพี่น้อง สามทิดก็สิเอาบรรยากาศมาส่งสการ มาส่งดวงวิญญาณของคุณยาย ร่างที่ไร้วิญญาณของคุณยายนะครับ ของคุณยายลูกสาวสามทิดนี่แหละครับ เป็นเทื่อสุดท้ายเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ บรรยากาศสามทิดกะสิเบิ่งซะก่อนครับ สิได้ตีรถกลับเลยบ่ หรือว่าสิพักผ่อนอยู่นี่จักคืนก่อน ก็ต้องไปคุยกับทางเจ้าภาพแล้วก็ทางแม่ทางพี่สาวสามทิดก่อนเนาะครับ ว่าเขาสิกลับกันบ่ เพราะว่ามันก็มีมหรสพมีหนังอยู่นี่ครับ เพิ่นก็บ่อยากให้ครับกลับเนาะครับ ทางเจ้าภาพเพิ่นก็ย้านเมื่อยย้านหยัง เดี๋ยวขอตัวขออนุญาตไปคุยกับพี่กับน้องก่อนครับ สามทิดเอาบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ